สวัสดีครับ วันนี้เราผมจะมาเล่น Minecraft ซึ่งอาจจะไม่ได้ค่อยยินเสียงรบกวนแต่ได้ยินเสียงรบกวนอยู่บ้างนะครับ ไปเลย นี่แหละผมที่ผมสร้างไลจูไว้เปิดเสียงแป๊บนึงนะครับ โอ้โห สนุก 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 มันเหมือนแบบเดิมเป๊ะๆใช่ไหมแต่คุณจะบอกว่า โอ้แป๊บนึงนะ จะ แล้วแมปที่ผมสร้างมันหายไปอ๋อ ใช่ไหมนะอ๋อ มันหายอ๋อนี่ไงเดี๋ยวผมมา นี่ไงนี่มันคือตัวอะไรไม่รู้ แต่ที่รู้รู้ สร้างตั้งนานนะคุณ เนี่ย อึ๊บ เอ้ยฮึบลงยาก สร้างแล้ว What the fuck นี่ไงล่ะ นี่ท้องเดี๋ยวผมจะมาลองไปดู ผมไม่เสียดาย What the มันคืออะไร โอ้ยตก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  โอ้ โอ้ขณะนี้ ปิดกลับคืน อ้าวปิดกลับคืนไม่ได้ อ้าวเดี๋ยวเอาคืนไป อ๋อสั่งละ เงาอย่างน่ากลัว ไลจูมันอยู่ข้างบนนี่ก็สร้าง โอ้ยช้า ป่าเอ็นโพ โอเค ยังไงคุณไลจู เอ้ย คือ โอ้โห สูงนะเนี่ย โอเค โอเค โอ้ โอ้โห ขึ้นมาบนหัวเลย โอเคไป เรียบร้อยแล้ว แล้วผมจะบินไปไหน ทำหาอะไรนะนี่ไงโอ้ ไลจู ไลจู น่ารักไหมล่ะครับลงไปดีกว่า นี่คือการเล่นอย่างสวยงาม สง่าผ่าเผยนะก็ใช่ ฮึบ ด้านหลังแรกของผมน่ะเหรอซึ่งเอากว่า อย่ามองอยู่ สร้างด้วยไปกันดีกว่าไปกันดีกว่าไปกันดีกว่า ลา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  ไงล่ะจู นี่ไงบ้านของผม นี่มาละ อึ๊บ อึ๊บ เป็นชาร์จอะไรได้มั่งนะ ช่างมัน คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ที่ใช้อย่างได้ อ๋อ ของเยอะแยะได้อะไร นี่ นี่ เดี๋ยวผม โอ้ สตีเวน สปิลเบิร์กรู้จักไหม นี่ นี่ อันน่ะ ใส่ปีก อันน่ะ ทำอะไรอย่างเท่เลย ฮึบ รู้มานานแล้ว บินสำรวจไกลๆ ฮึบ สำรวจ ทะลุกันไปได้เหรอ อ๋อ ไม่ใช่เลเซอร์ ไปดีกว่า ลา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  ลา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  เฮ้ย แลนดิ้งอย่างสวยงาม ลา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  ลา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  จะเดินไปแตะขอบฟ้า แตะขอบฟ้าสีคราม โจเยล อ๋อ มันทำไม่ได้หรอก ว่าโย กดไม่โดน ทุบ กดไม่ได้ เอา เออ เอา กดผิดอีก โย นี่ กด เอา กดไม่ได้ ช่างมัน แลนดิ้ง เออ จะ ผม อื้อหือ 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 โอ้ โอ้ หัวฟักทองกว่าโถหัวมาได้ เนี่ยคุณ พอมันใส่แล้วมันจะมองเงี้ย ข้อเสียของมันนะคุณเนี่ย มองไม่ อันนั้น นี่ก็อะไรเนี่ย คุณเดี๋ยวดูนะ ไหนเนี่ย เนี่ย เนี่ย แต่พอเวลามองอย่างนี้มันไม่ใช่อะ มันก็จะเป็นหัวฟักทองธรรมดา ผมไม่รู้จักอันเนี้ย ผมเคยสร้างแต่มันสร้างไม่สำเร็จอะ ขอพักสักแป๊บนึงนะ เนี่ยไงนะ มันจะเป็นอย่างเงี้ย เออ กลับมาได้เลยพูด เกลียด เกลียด เกลียดข้างล่าง แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมขอออกก่อน เออ เออ แล้วถ้าสมมติว่าฉัน จะโอ้โห โอ้โห เอาไง เนี่ยอย่างนี้นะ อ้าวไหนดูสิ อะไรนะ ไม่ได้อ่ะ โอ้ เอ๊ะ เดี๋ยว ผมได้เพชรมาแล้วนะครับ ไหนลองใส่ดูในช่องนี้ที่ แล้วไงต่อ เราก็เอาทองกับเหล็ก แล้วไงต่ออ่ะ มันก็เหมือนเดิมอ่ะ มันก็เหมือนเดิมอ่ะ ทำงี้ อ๋อ อ๋อ มันไม่ใช่ super speed อะ มันก็แค่วิ่งโดยธรรมดา แต่ก็ได้นะ ต่อไปก็ผมก็จะเอา กระโดดสูงมันไม่ได้ ไปละ ถ้ามันได้แค่กระโดดสูงงั้นผมก็จะทำลายแล้วนะ เอา มันได้แค่แป๊บเดียว โอ้ มันได้ถึงเท่าไหร่เนี่ย ฮึบ อ่ะ เข้าละ อ้าว อ้าว นี่มันมาหยาม เจออะไรนี่ 10 8 7 10 โอ้ ช่างมันเนอะ โอเค ระเบิด ไปละ แต่ของขวัญก็จากลา โอ้ เย่เย่เย่ เฮ้ย ไม่เป็นไรเลยเหรอ แน่ แฮ่ ว้าว ว้าว น่า จะ ทำไมมันรู้สึกมันสว่าง เก็บ เนาะ วางสิยะ โอ้โห เอาซะสว่างจ้าจ้าเลย ช่างเอ้ย อยู่ท่ามกลางสองอัน ไปละ จุดระเบิดก่อนจากลา ปับ ปับ จะนอนนี้ ละ เช้าที่แสนสดใส แล้วก็พาเอนเดอร์โผเล่น ถ้าป่าไปเรื่อยๆมันจะมี monster เกิดอยู่ตัวนึงอ่ะ มันเป็นโลก อะไรก็ไม่รู้ ทุบก็เจอ จะเดินไปแตะขอบฟ้า ฮึบ ฮึบ เจอโอ้โห โอ้ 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 ถึง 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 ไม่ถึง โอ้ ถึง ถึง โอเค ถึง ถึง เจอ โหที่เดิมอ่ะ ไม่เป็นไร มา ออกละเรียบร้อย ขอ อนุญาตแป๊บนึงนะครับ โอเคเรามาเริ่มกันต่อเลยซึ่งไม่รู้ผมว่ามันจะทำได้หรือเปล่านะ โอเค เขาบอกว่าโอ้โห มันเป็นนี้แล้วเหรอ เฮ้ย มันไม่เห็นทำได้อะคุณ คุณมันทำไม่ได้ เนี่ยแต่ว่าเวลาเชือกแล้วมัน ไม่ใช่อย่างนั้นแล้วนะ สงสัยอ่ะเอาไปดีกว่าไม่ต้องมาพูดพร่ำเพลงทำเพลง เฮีย แย่แล้วเด็ เอ้ามาเกิดตรงนี้ ไก่ ไก่ ไก่ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล เสียงอยู่แถวๆนี้ แต่ไม่เจอตัว แต่ไม่เจอตัวฮัลโหล ไฮ ไก่มันไม่น่าจะไปถึงตรงนั้นเลย ถ้ามันตกก็มันตกได้ เอ๊ะหรือว่ามันจะอยู่ตรงนี้ หยุด นี่ ฮึบ ยังสูงเลย สบายใจเจ้า นะ ดาบไม้ ดาบไม้นี่เฮ้ยไก่ย่างปะเนี่ย ไก่ย่างอยากกินไก่ย่าง ไก่ย่าง5 ดาว ที่จะทำไก่ย่าง5 ดาวหิวไก่ย่าง5 ดาว โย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 